เอ้าเขาบอกว่ารอสิงห์อยู่
<laughs> เอ้าสิงห์
สิงห์มา
เห็นไหมคนเกิดลัคนาราศีสิงห์เนี่ย
ฮะ
เท่าที่สังเกตแล้วก็เท่าที่รับโทรศัพท์มาเนี่ย
ครับยังไม่มีดี
จะมีปัญหาเยอะ
ครับ
ดีไม่ดีก็ยืมตังค์ด้วยโอ้โหกูตายเลยชีวิตนะ
เอื้อมไปถึงเอาสิงห์มาหน่อย
นะดีไม่ดีก็
นะ
จาน
นอกจากได้คุยแล้วยังได้เสียตังค์ด้วยอันนี้สมจริงอ่ะ
ลูก ไอ้ลูกไม่มีค่าเทอมแล้วก็ค่าไฟยังไม่ต่อเลย เห็นโทรศัพท์พวกนี้ก็ไม่อยากรับแล้วแต่ว่าเราเป็นคนดีเราก็เลยต้องรับ
ครับรับแล้วก็โอนไป
ถูกต้อง เห็นไหมครับว่า เหตุผลอะไรที่ว่าไอ้ทำไมราศีสิงห์ถึงไม่ดี
ครับ
เหตุผลเพราะว่า
เสาเพ่งเล็งลัก
ไอ้เพราะอันดับแรกคือดาวพฤหัสตัวนี้อยู่ในภพมรณะ แล้วก็ ปรับผู้ใหญ่ในงานผู้เฒ่าผู้แก่ก็ไม่เหลียวแล
ครับ
ไม่ได้
มอง
มองไม่ขึ้น
ไม่ถึงเรานะมองคนอื่นไปก่อน
มองไม่เห็น แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย
ครับ
มีพระเสาร์ตัวนี้วันที่16 มกราเนี่ย
17 มกราเลย
17 มกราตัวนี้ยกเข้ามาเล็งลัคนาด้วย
ครับ
เท่ากับ2ต่อ
2เด้ง
ต่อเดียวก็ตายยังเครียดอยู่แล้ว
นะแค่ผู้ใหญ่ไม่เหลียวแลก็แย่แล้วยังมีเสามาทับลักไอ้เล็งลักอีก
ครับ ครับ ก็ทำให้เจ้าตาเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคในการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะเดือนที่แล้วนี่ก็หนักมากนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยไปอยู่ในภพอริด้วยแล้วก็
ครับ ครับ
มีมาตรฐานเป็น
เป็นจุลจักรนะ
จุลจักรด้วย เวลาวันที่15มีนาคม
ครับ13เลยครับเดือนนี้13 13 กุมภาพันธ์เนี่ยขึ้นไป
13 กุมภาพันธ์
ก่อนวาเลนไทน์เนี่ยขึ้นไปแล้วไปเป็นปะเลย
ทีนี้ทำให้เจ้าตาเนี่ยเป็นไงไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองเห็นไหมครับ
ครับ
เวลาคนเราเนี่ยถ้าคุณออกจากบ้านไปแล้วคุณมองมาที่บ้านตัวเองเนี่ยคุณจะรู้สึกอะไร คุณจะรู้สึกเห็นตัวเอง
มอง นะเขาเรียกว่ารู้เท่าทันตัวเองได้
มองเห็นตัวเองว่าเอ๊ะบ้านเรานี่มันไม่สะอาดไม่เรียบร้อย
ไฟดวงนั้นน่ะมันไม่ติดกระจกตรงนี้มันแตก
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เจ้าตาเขาเรียกอะไรจัดระเบียบตัวเอง
ครับ
นี่ อันดับแรกนะคุณต้องจัดระเบียบตัวเองก่อนตั้งแต่วันที่เท่าไหร่13
13 กุมภาพันธ์
จัดระเบียบตัวเองก่อน
ครับ
แล้วเวลาคุณไปอยู่เนี่ย
ฮะ
คุณเห็นไหมว่ามีมิตรสหายเนี่ยมันรอนแอ่งแมงอยู่สองตัวเนี่ยนะครับ <laughs> นะฮะนี่เห็นไหมสองตัวเนี่ยนะครับ มีอะไรมีดาวพุธคืออะไร
ไปเจอเสาก่อนไปเจอเสาก่อน
โอเค
ไปเจอเสาก่อน
ไปเจอไอ้นี่ไปเจอคู่ธาตุไฟไปเจอใครไปเจอโจร ก่อการร้าย
ครับ
แต่เป็นมิตรสหายเป็นอะไรกันเป็นคู่ธาตุไฟกัน
เป็นคู่ ธาตุ ครับ
คู่ธาตุแปลว่าส่งเสริมสนับสนุนเกื้อกูล
ฮะ ครับ
นี่ก็มีอะไรกันก็
ครับ
คือการอยู่เนี่ย
ฮะ
ก็ถือว่าดีกว่าไม่มีพระเสาร์อยู่นะครับเพราะเป็นได้คู่ธาตุจะขาดเหลืออะไรจะอะไรต่างทีนี้ก็
ครับ หยิบยืมกันได้
นะครับอารมณ์อร่วยกันอะไรกันทำนองนั้น
ครับ
เวลาวันที่เท่าไหร่
27 กุมภาพันธ์
เนี่ยเหรอ27 เหรอ
ฮะ 27 กุมภาพันธ์
27 กุมภาพันธ์
ครับ
มีพระพุธดาวการเงินตรงเนี้ย นะฮะยกเข้าตาไม่ใช่นะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
27นะ
27 กุมภาพันธ์ 6:07 น.
6:07 น.ยกเข้าไป นะฮะยกเข้าไปเนี่ย เลยทำให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นไง ไอ้ที่ว่ามีปัญหามีอุปสรรคเนี่ยทีนี้มันก็เป็นไง
คุยกันรู้เรื่อง
จะได้พูดคุยติดต่อวิ่งเต้น
ครับ
คุยกันเงื่อนไขสัญญาเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทอง
ฮะ
คุยเรื่องเกี่ยวกับทีมงานคุยเรื่องเกี่ยวกับอะไรคุยเรื่องเกี่ยวกับ ร่วมการร่วมมือกันอะไรกันทำนองนั้น
ครับ
ในการร่วมมือกันนะครับอันนี้ เนี่ยเห็นไหมเวลาเขาชมผมทีเดียวผมจะมีพลังมาทันที เพราะผมเนี่ยมันบ้ายอคุณไม่รู้
ก็ตอนนี้เขารู้กันทั้งหมด
เอาลงหมดแล้วเหรอเนี่ยนะ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวจะชมกันนะไม่ขาดสายเพราะกลัวเราเลิกก่อนเวลาทุกคน
แล้ว ไม่ของกูไม่ได้ของดีไง
เออนะ
ใช่ไหมแต่ถ้าผมไม่ได้ลงก็ถ่ายไม่ดี
เพราะถ้าเกิดไม่มีอารมณ์นี่ก็จะทายไปอ้าว
เออ
การงานก็ดีนะไปราศีต่อไป
นี่ เนี่ยเห็นไหมครับว่าเลยได้รับการร่วมมือการสนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับการเงินอะไรต่างๆตรงนี้
ครับ ก็กลายถือว่ากลายเป็นเดือนที่ดีขึ้นมาได้
เป็นการเป็นถูกต้องถูกต้อง
ถือว่ากลายเป็นเดือนที่ดีขึ้นมาได้
อะไรยืนยันว่าดี
ก็
อะไร
มันมาเพ็ญที่
ถูกต้องมันมาเพ็ญที่เรือนเกิดมาเพ็ญที่ราศีเกิดตัวนี้
ลัคนาราศีสิงห์ ครับ
มันยืนยันเลยว่า
ต้องดี
ต้องดีกว่าเดือนที่แล้ว
ต้องดีกว่าเดือนที่แล้ว
นี่อย่างนี้นะครับอันนี้นี่คือตัวเอง
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ของคนราศีสิงห์เนี่ย หนักมาแล้ว2 เดือน เดือนนี้ ค่อยมองเห็นฝั่งหน่อย
แต่อย่าคุยเรื่องเดือนแต่อย่ามาคุยเดือนเมษานะ
<laughs>
หวยคนละเรื่องกันนะ
นะถ้าเมษานี่ยิ่งใหญ่มากนะ
คนละเรื่องกันนะ
ไปเจอราศีสิงห์นี่ต้องไหว้เลยนะอ๋อนะ
นี่นี่นะคนละเรื่องกัน
เพราะฉะนั้นอดทนไว้ให้ถึงเมษาก่อน
ถึง14 เมษาแล้วคุณจะคนละคนกันเลย
ครับ
นะครับอันนี้ อันนี้การเงินก็เป็นไงการเงินก็ดีไหม
การเงินก็ดีการเงินดีได้เงินได้ทองครับ
ได้เงินได้อะไรต่างๆตรงนี้นะครับเรื่องคู่เนี่ย
คู่เป็นไงครับอาจารย์
คือดาวคู่ครองมันอยู่ตรงนี้
ฮะ
แล้วย้ายเมื่อไหร่
ย้ายวันที่21
21 เดือน
เดือนกุมภาพันธ์
นะ21 เดือนกุมภาพันธ์ย้ายเขาดี
ครับ
ดาวคู่เนี่ยมันเป็นไงมันก็หมายถึงว่า
ไปอยู่หลังบ้าน
มาอยู่หลังบ้านลัคนาแต่ว่าไอ้อยู่หลังบ้านตรงนี้ดีกว่ามาทับ
ดีกว่า มาทับไว้
ดีกว่าเพราะดาวคู่ทับแล้วก็ทำให้มึนงงนะ
ครับ อ๋อ
ใช่ไหมมึนงงแต่ก็ตามตรงข้ามบ้านเนี่ยดาวคู่เนี่ย ดีครับดีครับตรงนี้ดาว
ตรงข้ามบ้านนี่ดีมากนะฮะ
คู่ดี มันไม่มีเสามะเร็งไงนะครับมันมีคล้ายๆว่ามีมากั้นมี
ฮะ คือเสามันยังเล็งอยู่แต่เสาไม่ว่างเสาคุยกับเพื่อนอยู่นะ
จะมีการมีการชน นะครับอันนี้การเงินดีเรื่องคู่ดี
ครับ นะ
แล้วก็ไม่จับผิดแล้ว
จากปัญหาทำให้เปลี่ยนปัญหาเป็นเงินทอง
การเงินไอการงานเนี่ย
ครับ
ดาวการงานนี่ตั้งแต่คืนนี้คือวันที่15 กุมภาพันธ์เวลา 21.21 น.
ครับ
ดาวการงานดาวพระศุกร์ตัวนี้ยกเข้าราศีมีน
ดาวการงาน เป็น
ทับดาวพฤหัส
ในภพมรณะ
ในภพมรณะ แล้วก็อะไรด้วย
จันทร์ดับ
จันทร์ดับด้วยแสดงว่างานนี่มีปัญหา
ฮะ
แล้วปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาธรรมดาด้วย
เป็นปัญหาแบบไหน
ใหญ่
เพราะเป็นอุดแปลว่าใหญ่
อุดแปลว่าใหญ่ อุดใหญ่ปัญหาที่ใหญ่ คือคล้ายๆว่าเหมือนกับว่าเราทำมาแทบตายเลยเนี่ย
คนอื่นเอาไปซะหมด
เอาขับรถไปส่งของ
ครับ
รถคว่ำสินค้าเสียหายหมด
อดตาหลับขับตานอนทำมาทั้งหลายวัน
นี่แหละครับนี่ลักษณะว่ามีปัญหา
อย่างนี้ อย่างนั้นต้องระมัดระวังสูงนะครับที่พูดที่ยังไม่ถึงนะฮะยังไม่ถึง
เพราะฉะนั้นนี่ ต้องดูแลให้ดีเรื่องเกี่ยวกับการงานนี่นะครับอันนี้จะมีปัญหาจะมีความเสียหายเกิดขึ้นได้นะฮะ
ครับ
แล้วก็
จะมีปัญหาแบบนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะฮะ ถึงสิ้นเดือนไม่ใช่ ถึงวันที่12 มีนาเท่านั้น
ทีนี้เวลา อันนั้นคือส่วนเสีย
ครับ
ของทุกอย่างจะมีสองด้านเสมอ
ครับ
อีกด้านหนึ่งเนี่ย
ฮะ
ถ้าคุณไปเจองาน
ครับ
นะครับงานที่อะไร ที่เขาโละทิ้ง งานที่อะไรงานที่มันแบบว่าไม่มีราคา
คือไองานโละทิ้งงานไม่มีราคา
งานไม่มีราคาดับก็คือไม่มีราคา
ครับ
งานทิ้งงานไม่เอางาน
ไปเก็บของเสียในโรงงานเอามาประมูลขายรวยไปเยอะแล้ว
ถูกต้องนี่ไงนี่
นี่ ครับ
เอามาอะไรใหม่เอามารีไซเคิลใหม่ เอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็มาอะไร แล้วก็เอามาเติมคำว่าเลขอะไร5665นี่นะครับเติมเต็มแล้วคุณจะต้อง ไองานตัวนี้คุณต้องใส่เลข65ด้วย
ต้องใส่เลข65ลงไปด้วย
นะ65ด้วยนะฮะ
ฮะ
ถึงจะมีราคาขึ้นมา
อาจารย์ครับพอวันที่12ดาวการงานเนี่ยเข้าราศีเมษครับ
เวลาวันที่12ดาวการงานเข้าราศีเมษมาเจออะไรเนี่ยมาเจอพระราหู
มาเจอพระราหู
ถ้าเป็นผมผมจะไม่ทำอาชีพอะไรเลยจะทำแค่อาชีพเดียว
คือ
โกงเขา
อย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
นะฮะอย่างที่บอกไว้แต่ต้นนะว่าคู่คดโกงเนี่ย
นะครับ คู่คนโกงคู่คนโกง
นี่แหละคู่นี้แหละครับ
หรือว่าถ้าคุณเนี่ย
เล่น
ไม่อยากโกงใครไม่อยากโกงชาวบ้านเขาหรือไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อน
ครับ
ต้องไปทำอะไรเปลี่ยนอาชีพ
ฮะ เป็น
นักมายากล
นักมายากล
ถูกต้อง นี่ magician
นี่คือ magician นะ
นี่นะครับ magician นะครับนี่มายากลเล่นกล
ฮะ เล่นกล
เล่นกลนะครับอันนี้ นะฮะอันนี้ก็ แล้วก็เล่นไปไกลระดับโลกได้อะไรได้ต้องไปฝึกเนี่ย
เพราะว่าถึงเกตเลยนะได้เล่นนี่คนต่างชาติจะเอาไปแสดงในต่างประเทศไม่แน่คุณกำลังเล่นอยู่เขาเปิดเขาถ่ายลง
เนี่ย
YouTube ไปดังที่ฮอลลีวูดขึ้นมาก็ได้นะฮะนี่อันนี้ทำได้
การ
นะครับ
เราจะเชื่อไอเราต้องทำแบบเมื่อกี้จอเล็กอย่างเมื่อกี้น่ะดีแล้วก็มีอย่างนั้นดีเราเอาจอใหญ่ไม่ได้
ตัวเราใหญ่
นะ ตัวไม่ได้คือเราไม่สมบูรณ์อะนะเราจะเป็นตัวใหญ่ไปเราไม่ใช่คนหล่อคนอะไร ใช่ไหม
เราแค่มีคนชมเฉยๆ
เราไม่ได้คนหล่อเหล่าคนไม่ใช่ณเดชน์ดิต้องไปเอาจอใหญ่ให้เขาดูใช่ไหม
อ๋อท่านณเดชน์ที่ต้องจอใหญ่เลยใช่ไหม
เอาจอใหญ่สิจอณเดชน์ต้องเต็มเลย
เดี๋ยวไปเกาหลีกันเดี๋ยวไปเกาหลีแล้วกลับมาทำจอใหญ่กัน นะอ้าวอาจารย์ครับ
ก็จบแล้วนี่ราศีสิงห์
จบครบแล้วนะครบแล้วนะฮะอ้าว
แต่ว่าให้รู้เลยว่าเพนนะเดือนนี้ดี
เพนเดือนนี้เพนนะเดือนนี้เพนดีครับเป็นเดือนที่เพิ่งดี
เดือนนี้ดี ก็
ตั้งแต่พระเสาร์มาทับรักเนี่ยเพิ่งจะดีนับจากวันที่17มกราคมเนี่ยช่วงนี้ของคนราศีสิงห์ดีขึ้น